คิดยังไง
ถ้าเป็นเดือนก็ได้แค่นี้นะ
อ่า
เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธี ที่ให้ความสำคัญ ส่วนฉันบางทีก็ยังเผลอ ทุกทีที่เธอ มา พอ เผลอว่าเธอสุขใจ ที่เราได้เจอ เคลิ้มไปตอน
โอ๊ย เมื่อยอ่ะ
และเกือบหลงรักเธอที่ไม่รู้ทัน
ยิ้มแล้ว
ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร
อ้าวอ้าว
อย่าทำอย่างนี้ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง เพลงนี้สมบูรณ์แบบไม่ได้นะครับถ้าไม่มีผู้แต่งขึ้นมาร้องด้วย อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้พวกเขาจะมองว่าเธอน่ะใจ ร้าย เธอให้ใจ เธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
วิววิววิว
ครับ
เต๋าเก็บขาไม้ก่อนเต๋า
โอ้โหนี่เตรียมกันละ ไอ้นี่คือเตรียมมา
ใช่ครูบอกว่าไม่ได้ยินเสียงดนตรีนะคะตรงนั้นน่ะตรงที่โชว์ไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลย ขอดนตรีดังขึ้นนะคะ
หลุดลำโพงก็แตก
ใครนี่ ใช่ดนตรีไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะครู
ไม่ความจริงเนี่ยเอา backing track มาเปิดตรงนี้เนาะ
เอ้ย เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
อับดุล
พร้อมไหมพร้อมไหม
เงียบเงียบหน่อยได้ไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม